สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องเรือคลั่งเกมล่าเดนมนุษย์ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Project Wolf Hunting นะครับ ซึ่งหนังก็ได้คะแนนดีทั้งใน ไอ เอ็ม ดี บี แล้วก็ในเว็บมะเขือ ใน เรทที่ได้จากเมืองนอกมาจนถึงตกมาถึงเมืองไทยเนี่ย เมืองไทยให้เรทตามเมืองนอกนะครับ ก็คือ ยี่สิบ บวก บ้านเราดูจะต้องใช้บัตรประชาชน พี่โอก็สงสัยในเรื่องการจัดเรทเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าประเทศไทยจัดเรทได้ ประหลาดมาก คือหนังบางเรื่องเนี่ยที่มันมีความโหดร้าย มีอวัยวะเพศ มีความรุนแรง มีการแสดงเพศสัมพันธ์ เห็นกัน แบบไม่ที่ไม่ต้องจินตนาการมากมาย มันยังได้เรท สิบห้า เรท สิบแปด หลายเรื่อง รวมทั้งที่มีความหยาบคายด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนหนังที่เป็น ยี่สิบ บวกในรอบปีนี้พี่โอเพิ่งดู สอง เรื่อง เรื่องที่แล้วก็คือเรื่องฆาตกรรมเพณีศักดิ์สิทธิ์ของสหมงคลฟิล์ม เรื่องนี้ก็สหมงคลฟิล์มเป็นผู้นำเข้าอีก ก็ได้เรทนี้อีก ไม่รู้ว่าคณะกรรมการเขา เขามีปัญหาอะไรกับค่ายหนังค่ายนี้หรือเปล่า พี่โอดูแล้วว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยมันไม่ได้โหดร้ายทารุณหรือส่อนัยยะทางเพศ มีฉากโป๊เปลือย อะไรไปจนถึงที่จะได้ ยี่สิบ บวกขนาดนี้เลยนะครับ มีหนังหลายเรื่องที่ เรทต่ำกว่านี้ แล้วพี่โอรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเยาวชนมากกว่านี้เยอะนะครับ หรือว่า เพิ่งจะเปลี่ยนคณะกรรมการเซ็นเซอร์ในปีนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่าปีนี้ดูจะเข้มขึ้น คืออะไรแค่นี้ก็ ยี่สิบ บวกแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนปีก่อนๆนะ ตั้งแต่ดูเรื่องใครดูเรื่องจัมโบ้หนังฝรั่งเศสมั่ง โอ้โหอลางชาง เรื่องนั้น สิบแปด บวก เด็กๆดูได้ บางเรื่อง สิบห้า บวก เอ่อ มีหนังฝรั่งเศสอีกหลายเรื่อง แล้วก็นอกจากหนังฝรั่งเศสยังมี อีกหลายชาตินะครับ ที่ มีความไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน ก็เรทหนังก็อาจจะเปลี่ยนก็ต้องโปรดติดตามกันต่อไปว่าเราจะเจอหนัง ยี่สิบ บวกอีกมากกว่านี้อีกหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นหนัง ถ้าดูรายชื่อนะครับ เงยกล้องขึ้นมาก็จะเห็นชื่อเยอะแยะมากมายเลยนี่ โอ้โห พี่โอไม่อ่านชื่อกันแล้วกัน แสดงว่าเป็นหนังที่รวมดาราเยอะมาก แล้วหนังเรื่องนี้ มันมีคำโปรยตอนท้ายว่ายิ่งเลวยิ่งรอด แสดงว่าคนดีๆไม่รอด ก็เท่ากับว่าเรื่องนี้มันก็จะไม่เหลือคนดีเลย เพราะว่า ถ้า รอด เป็นลำดับท้ายๆเนี่ยก็จะกลายเป็นบรรดาคนเลวเยอะๆและคนดี <laughs> จะตายไปตั้งแต่ต้น อ้าวแล้วมันจะเป็นหนังดีเหรอเนี่ย เป็นหนังที่เราไม่ต้องลุ้นกับตัวละครที่ดีนะครับ ก็ลุ้นตัวละคร ที่ชั่วไปก็แล้วกันว่าใครที่มันเลวที่สุด เราก็เอาใจช่วยคนนั้น แล้วเราก็รอตื่นเต้นว่ามันจะรอดหรือมันจะตายอย่างไร หรือมันจะรอดได้ไหมอะไรประมาณนี้ นี่หนังมีหลายเรื่องหลายคนมาก คือ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สปอยไม่ได้นะครับ พี่โอก็ต้องพูดวกไปวนมาอย่างนี้แหละ แต่พี่โอก็ได้รับการสปอยไปแล้ว เพราะเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นหนัง ยี่สิบ บวกก็แล้ว แต่แต่เป็นหนังที่มีคนดูมากที่สุดในบรรดาหนังใหม่ทั้งหมดของสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่หนังเข้าวันที่ สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในประเทศไทยนี่แหละนะครับ มีหนังเรือสองเรื่องนะครับ อย่าดูผิดนะ มันคนละประเภทกันเลย อีกเรือเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเรือยอชนะครับ ชื่อมันยอชมาก ก็ของสหมงคลฟิล์มเหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ เรือคลั่ง ในเรือลำนี้ จากตัวอย่างแล้ว เรือลำนี้ขนส่งนักโทษเด็ดขาดจากฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์อีกแล้ว เมื่อกี้นี้พี่โอก็เพิ่งจะดูหนังฟิลิปปินส์เรื่อง Placebo เออ Nocebo ไปหยกๆนะครับ เพิ่งเพิ่งจะคุยไป นี่ นักโทษพวกนี้ไปหนีคดีเกาหลีแล้วก็ถูกจับที่ฟิลิปปินส์เขามีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกัน แล้วตำรวจฟิลิปปินส์จับคนเกาหลีได้ก็ส่งกลับมา แต่ว่าเกิดเหตุร้าย ส่งอย่างปกติ ไม่สามารถควบคุมนักโทษได้ อันนี้พี่โอก็สปอยให้ฟังนิดเดียวนะครับว่าทำไมถึงจะต้องส่งนักโทษมาทางเรือไม่มาทางเครื่องบิน ก็เพื่อควบคุมนักโทษได้โดยง่ายในเรือไม่มีกล้อง อันนี้พี่โอพูดตามตัวอย่าง เพราะฉะนั้นนักโทษห้ามหือเด็ดขาด แต่การที่ไม่มีกล้องเมื่อนักโทษหลุดออกมาแล้วนักโทษจะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าไม่มีกล้องบันทึกนะครับ เราก็จะเห็นความโหดมากมาย ในตัวอย่างมันจะไม่โหดมากแต่ในหนังมันโหดสุดๆ คือข่าวเขาว่าจะต้องใช้เลือด ปลอม ไม่รู้เลือดปลอมหรือเลือดจริงแหละ สอง จุดห้า ล้านตันมั้ง ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ อุ้ยตันก็พอ สองจุดห้า ตัน มาล้านตันมันโอเวอร์ท่วมเป็นทะเลครับ ตัวแสดงแต่ละตัวที่เราจะต้องลุ้นเอาใจช่วยนะครับ หรือไม่ต้องเอาใจช่วยก็ได้ดูเพลินๆสนุกสนาน แล้วไอ้เนี่ย ไอ้รอยเย็บเนี่ยมันคืออะไร ต้องไปหาคำตอบในเรื่อง พี่โอดูแล้วพี่โอก็รู้สึก ตอนแรกก็ก็รู้แหละว่าเป็นหนังที่ดูเอาความบันเทิงนะครับ ก่อนที่จะดูเนี่ยโดนสปอยไปพอสมควรแล้วว่า ผู้ชมของเราผู้อ่านของเรานี่แหละ บอกว่าหนังมีคน มีความโหดเยอะมาก พี่โอไม่อยากจะสปอย แต่คิดว่าทุกคนรู้แล้วนะครับ ตอนนี้เราคุยกันมาครึ่งคลิปแล้ว ขอสปอยหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับ ไม่งั้นก็ปิดไปเลย ก็คือมีคนตายเยอะมาก อันนี้พี่โอเชื่อว่าหลายคนน่าจะดูรู้อยู่แล้วนะ แล้วก็มีความโหดร้ายทารุณมาก เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่โอไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมากขนาดนั้น แล้วทำไมจะต้องโหดร้ายด้วย คือดูเนื้อเรื่องแล้วมันก็สนุกมีผู้ร้ายที่วางแผนกันมาอย่างดี เพื่อที่จะหนีออกจากตำรวจมาจากควบคุมเหล่านี้ แต่เขาจะหนีไปไหนได้ในเมื่อเขาอยู่ในเรือกลางทะเล เนี่ย แค่พล็อตเรื่องนี้พี่โอก็รู้สึกว่าหนังมันสนุกสนุกประมาณพวก Die Hard พวกหนัง แอคชั่นอาชญากรรมทั้งหลายที่เคยมีมาที่เป็นหนังฝรั่งนะครับ มันวางแผนขนาดนี้แล้วตำรวจ อื่นๆจะต้องมาลงเรือเหล่านี้เพื่อช่วยหรือผู้ควบคุมนักโทษ หรืออย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่โอคิดว่าในเรื่องมันจะเป็นไปประมาณนี้ แต่หนังเรื่องนี้กลับทำให้พี่โอรู้สึกว่ามันผิดความคิดผิดความคาดหมายไปมาก และหลายคนที่ดูแล้วเขาก็บ่นกันในเรื่องนี้ คือเราเองเนี่ยเราอยากจะไปดูหนังประเภทไหนเรื่องอะไรเราก็เตรียมตัวเตรียมใจไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วอยู่ดีๆแล้วหนังมัน ผิดประเภทขึ้นมาเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้ปรากฏในตัวอย่างไม่ได้ปรากฏในในการรับรู้ในมโนสำนึกอะไรของเราเลย แล้วพอออกมาดูข้อมูลเฮ้ย คือตอนแรกก็ดูข้อมูลไปแล้วแหละว่าเรื่องนี้มันสปอยแล้วนะครับ เรื่องนี้มันเป็นหนังไซไฟ เราไม่เชื่อครับ เราไม่เชื่อเอง เราไม่เชื่อข้อมูล ไอ เอ็ม ดี บี เขาเขาเขียนระบุตั้งแต่แรกแล้ว มันจะไซไฟได้ยังไง ดูมัน ดูมัน low ดูมัน low-fi มากขนาดนี้ low profile มากเลยแต่ละคน หมายถึงความเป็นนักโทษนะ ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าดารา ดาราทุกคนเป็นดาราดังเล่นดี แล้วแต่ละคนก็ออกมานิดเดียวเพราะตัวละครเยอะมากนะครับ พอมันผิดประเภทไปแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าใจเรามันไม่มันไม่คล้อยตามแล้วอะเหมือน เหมือนเราดูหนังแอคชั่นแล้วอยู่ดีๆมันกลายเป็นหนังผี ดูหนังดราม่าแล้วอยู่ดีๆกลายเป็นหนังตลก หนังบางประเภทเมื่อเปลี่ยนไปอีกเป็นประเภทหนึ่งบางทีเราอาจจะชอบนะครับอย่างเช่นหนังอินเดียสองสามเรื่องที่พี่โอเคยคุยว่าหน้าหนังเป็นหนังตลกพอดูเข้าไปกลายเป็นหนังดราม่าอันนั้นพี่โอชอบ ถ้าดูหนัง อาชญากรรมแล้วแปลงร่างเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยเราก็อาจจะชอบ แต่พอดูหนัง แอคชั่นแล้วเปลี่ยนเป็นไซไฟเนี่ยเหมือนกับที่เราดู Fast อยู่ดีๆออกนอกโลก เราก็ไม่ชอบ อยู่ดีๆเจอมนุษย์ดัดแปลงมนุษย์กลายพันธุ์ เราก็ไม่ชอบ จากความเป็นหนังแอคชั่น เรื่องนี้ก็เหมือนกันอยู่ดีๆไปเจอ พี่โอสมมุติว่ามันเป็นซอมบี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันตายไปแล้วมีหนอนเต็มปาก เราก็ไม่ชอบ มันตรงข้ามกับหนังเรื่อง ไฟคลั่ง เรื่องไฟคลั่งเนี่ย เรื่องไวรัสล้างไวรัสที่คนร้ายเอามาในเครื่องบินเรื่องนั้นคนเข้าใจผิดไปเองว่าเป็นหนังซอมบี้ซึ่งหนังค่ายหนังเขาไม่ได้โปรโมทว่ามันเป็นหนังซอมบี้เขาบอกแค่ว่ามันเป็นไวรัสแล้วก็บอกว่าเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบว่าทุนสร้างสูงกว่าหนังซอมบี้ Train to Busan แต่คนก็เข้าใจไปเองว่าไวรัสที่ว่านั้นในเครื่องบินก็คือซอมบี้ อันนั้นคนเข้าใจผิดในตัวอย่างหนังไม่ได้นำเสนอความเป็นซอมบี้เลย แต่เรื่องนี้ ในตัวอย่างก็ไม่ได้นำเสนอความเป็นซอมบี้ความเป็นมนุษย์กลายพันธุ์มนุษย์ดัดแปลงเลย นะครับเป็นเหมือนเหมือนโลแกนวูล์ฟเวอรีนอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัวที่ฆ่าคนแบบไร้เหตุผลมาก พี่โอไม่สนุกกับการฆ่ากันของเรื่องนี้ แล้วก็ไม่สนุกกับการที่หนังมันเปลี่ยน ความรู้สึกของเรา ไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อยู่ดีๆ ไอ้ตัวนี้ก็มาเก่งแล้วก็ หนังก็ซ่อนพระเอกไว้ซึ่งพี่โอชอบพระเอกคนนี้มากนะครับว่า มันหล่อ มันหล่อมันน่าน่ารักดีในเรื่องเนี่ยมันมีคำพูดของตัวละครอีกตัวหนึ่งทักพระเอกไปแล้วว่าเอ้ยหน้าเด็กไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะพี่โอก็รู้สึกว่าไอ้คำนี้มันตังหงิดติดใจมาพอสมควรแล้วก็ แต่ดูแล้วถ้าดูเพื่อความบันเทิงมันก็สนุก มันสนุกตั้งแต่ต้นจนจบความยาวของหนังเรื่องนี้ยาวถึงสองชั่วโมงนะครับ มัน มันทำให้เราก็ติดตามเนื้อเรื่องไปได้ตลอดเพียงแต่ว่าเรารู้สึกขัดใจว่า มันไม่ใช่หนังที่เราคาดหวังว่าเราจะมาดู และความโหดของเรื่องนี้มันก็ไม่จำเป็นต่อเรื่องเลยคือ ไม่ต้องแสดงให้เห็นว่าโหดอย่างไรก็ได้ คือตัดภาพตัดภาพไปเลยก็ได้อย่างเช่นเงื้อมือจะฆ่าแล้วก็ตัดตัดภาพไปเลยให้คนรู้ว่าไอ้ตัวละครที่ถูกฆ่านั้นตายไปแล้วก็ได้ แล้วก็ ฆ่ากันเปลืองมากอะ ทำให้เรารู้สึกว่า พี่โอดูหนังเกาหลีเรื่องนี้ ต่อจากหนังเกาหลีเรื่องคนเดือดสาด เท่ากับพี่โอดูหนังเกาหลีโหด ติดกันสองเรื่อง แล้วก็บังเอิญที่ช่วงนี้มีเพิ่งจะมีสถานการณ์โศกนาฏกรรมที่อิแทวอน ทำให้ คนดูพี่โอไม่ได้รู้สึกนะแต่พี่โอคิดว่าคนดูหลายคนรู้สึกว่า หนังเกาหลี คนเกาหลีเขาเห็นความตายเป็นเรื่องสนุก เห็นการฆ่ากันเป็นเรื่องสนุก เห็นคนตายเป็นเรื่องธรรมดา เห็นความตายเป็นเรื่องธรรมดา และเป็นสิ่งที่น่าสนุกที่จะเอามานำเสนอให้คนดู ก็ชักแปลกใจแล้วว่าที่คนเกาหลีตาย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 กันไป ในชีวิตจริงปกติเนี่ย หลายๆกรณี ที่ดูเหมือนอุบัติเหตุมันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุก็ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยเพราะว่าเกาหลีตายที โศกนาฏกรรมเกาหลีตายทีเยอะมากตั้งแต่เรื่องเรือร่มมาจนถึงเรื่องอีแทวอน เพราะคนเกาหลีเห็นความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างที่เห็นนี้ในหนัง ในหนังก็สำหรับพี่โอความชอบ จะบอกว่าไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ความบันเทิงพี่โอได้พี่โอรู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างบันเทิงสนุกในการดูเรื่องนี้ก็เลยให้เรื่องนี้ได้เจ็ดเต็มสิบครับ ต้องดูแบบไม่เอาอะไรเลยนะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ข้อคิด ไม่ได้ อะไรเลยอะ ฉากโป๊เปลือยในเรื่องนอกจากที่จะทำให้เป็น ยี่สิบ บวกจากความโหดแล้ว ก็มีตัวนาย นายตำรวจหรือนายทหารหรือผู้บัญชาการสักคนหนึ่งเนี่ย ที่ดูเหมือนจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงเหมือนกัน ก็กำลังมีเพศสัมพันธ์กับ ผู้ชายอีก ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่กำลังก้มๆเงยๆให้นะครับ นะมีแค่นั้นเอง แต่ก็ไม่เห็นไม่เห็น อวัยวะเห็นแต่ด้านหลังนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ ไม่ได้เห็นชัดอะไรไม่ได้ขาวสะอาด เพราะว่าเป็นรอยสัก ก็ดูแล้วไม่น่าจะถึงขั้น ยี่สิบ บวกอะเพราะว่าพี่โอว่าวัยรุ่นดู วัยรุ่นดูได้ เพราะรู้ว่ามันคือการแสดงรู้ว่ามันเป็นของปลอม แล้วต่อให้หนังพยายามทำโหดขนาดนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันถึงขั้นจะต้องปิดหน้าปิดตามันไม่น่าดูอะไรนะครับ มันก็มันจะจะเกินไปจนเรารู้สึก ไม่กลัวแล้วอะ แต่พี่โอก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำเพราะว่า ทำทำไมเพื่อให้คนดูน้อยลง ถ้าไม่ทำแล้วให้คนดูมากขึ้นมาก็เป็นครอบครัวดูให้เป็นหนังสนุกแบบหนังซอมบี้ โฆษณาว่าเป็นหนังซอมบี้ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ โฆษณาว่าเป็นหนังตื่นเต้นไซไฟแอคชั่นผจญภัยไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ก็ให้เรื่องนี้ได้เจ็ดเต็มสิบครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ